ขอบคุณมาก
เรามากินอาหารทะเลกันจ้า
ปูปลาร้าปูปลาร้า
พาแม่มากินอาหารทะเลค่ะ
ยอด
thank you ค่ะ
ได้ค่ะ
พี่ตักให้แฟนอีกหน่อยแต่พี่แบ่งกับแฟนครึ่งตัว
อะไรอ่ะ
โอเคเนาะฮะทำไมไม่เห็นอ๋อ
ทำไมอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว user เลย
ถ่ายเป็นรูปอ่ะอ่ะแม่ถ่ายเป็นรูป
จ๋า
ถ่ายเป็นรูปให้หนูหน่อย
อ้าวหนูก็ถ่ายเป็นรูปให้แล้วนี่
อ้าวเหรอ
อ้าว
ทำไมเป็น
อ่าแม่
ไอ้ต้น
งานนี้ก็ว่าบุญแล้ว
ขอบคุณจ้าลูก โอ้ยน่ารักจังเลย
แฟนมาพี่ตักยำให้
ได้แป๊บนึงนะ
ตักรวมกัน
หนูเราไม่รู้ยายจะ
แม่อร่อยไหม
อ๋อได้ได้ได้แป๊บนึงนะ
โอ้ยน่ารักจังเลยแม่ฉัน
อ่ะพี่ต้น
น้อยจ้ะ หาสายที่เยอะ
ไอ
ให้ให้
ไอ ไอ
ๆเอาพี่ส้มไม่ป่า
ก็ให้หลายแท้
จะตอนแล้วแม่หนูได้ยัง
ไม่ต้องห่วง
ไอ
กุ้ง
อ่ะ
ไอ้กุ้งคนละตัวเดี๋ยวตัวหนึ่งพอดี
มาตักให้แม่
ใช่ไหมหนูได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
คุณยายตักแล้วเนาะ คุณยายได้แล้วเนาะ
ไม่อยากกินส้มตำด้วยอืมพี่ต้น
จ้า
นี่แหละ ที่ขับรถมาแล้วไม่ยอมกินอะไรบนรถ
เป็นงานหอยเชลล์
เออก็สิ่งนี้ อันนี้ช้อนยังไม่ได้ใช้ ถูกต้องแล้ว น่ารักมากลูก
ต้นได้ทุกอย่างเมื่อกี้
โอเค
เขาตักให้ยัง
อืมมันได้เหรอ
เดี๋ยวจะตักให้นะ
อืมจ้าเอามาอีกห้าตัว กินไปแล้ว
เนี่ยครบห้าคนพอดี ไม่มี
ไม่มีในเมนู
มันหายากไง
ที่แต่ lobster
มันหายาก
ยังจะถามหา
อืมแม่
เขาบอก
แม่ซดเลยเดี๋ยวมันเย็นแม่
อืม
อืม
หิวข้าวแล้ว
อืม
แต่ละคน
ใครหิว
เอาไปข้าวผัด
ใครเขาหิวข้าวกัน
เอาข้าวผัดไหม
เอา
เอาเยอะเท่
โอ้โอ้ข้าวหกแฟนเอาข้าวผัดไหมลูก
ฉันจะเก็บ
มาแล้ว
โอเค
ใครเขาหิวข้าวกัน
จ้างั้นเดี๋ยวครับ
จะบ้าหรือเปล่า
ทุกคน มาถึงทะเลแล้ว หิวข้าวค่ะ
เอา
หกอ่ะ
เยอะๆ
มาถึงทะเลแล้วหิวข้าวค่ะ
เออ เยอะไปเลย
อ่ะมีคนบอกว่าตักให้เยอะๆ ตักให้เขาเยอะๆ
อ่า
มีคนบอก มีคน request
อ่าเป็นไงล่ะ
ต้องตักเยอะเสพอนานๆเขากินทีเนาะต้องตัก
ขอบคุณครับ
นานๆเขากินท
ให้เยอะๆ
ี
พวกยายๆไม่เท่าไหร่นะตักให้เขาเยอะ
แฟนเอาอันไหนบอกนะ ไม่ถึงบอกเด้อ
ได้
อืมอร่อย
ตักเยอะๆสิเนาะหลานเขยอะทำไงอะ
จ้า ได้
ยืนถ่ายรูปครอบครัวกันแม่
อืม
ไอ้ปอมองหายายใหญ่เลย
อา
มายืนข้างหลานเขย
วางกลาง
วางไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย
ธรรมดา
มันจะหมดแล้วไม่ต้องวางกลาง หลานก็ลุกมาตักได้
นี่หอยอะไรแบบนี้
อร่อยไหมแฟนกินยัง
ยังรอพี่กิน
หอยนางรมเหรอ
อืม
ปากดำแน่
อร่อย
อื้อฮือ ทุกคนอร่อยมาก
ค่ะ
หมึกก็อร่อย
มันอารมณ์เหมือนมันให้เหนียวเดารสชาตินั้นน่าจะเหมือนผัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ว่ามันเค็มๆหอมๆอ่ะ
อืม
ยังเห็นไฟอยู่ไกลๆนู้น
ของให้ยายนะ
อร่อย
อ๋อ
แสงไฟ
ค่ะ ยายต้องกินไหม
กินได้
ฟ้ามัน
อ้อ
หาผม
นี
ยาย
ฟ้ามัน่จอดอยู่ตรงนั้น
หมึกดำ
หมึกดำกินได้
อือหือ
อือ
พอแล้วลูก
ยายกินน้อยจังอะ
ยายกินไม่ค่อยเยอะหรอก ใช่ไหม
เหรอ
ยังยังอยู่ไหนลูกนั้น
อือคือยายพอน่ะ หมายความว่าไม่ต้องตัก เดี๋ยวค่อยตักใหม่
แล้วเรากินเรื่อยๆ
จ้ะ
ใครบอกนะ
ได้เหยียบน้ำทะเลแล้ว
ทั่วราคา
ไม่เสียแรงที่ได้มา
อร่อยไหมคะคุณยาย
อะไรจ้าราคาคอเออรถมาจับโหเอาฟ้าทำไมมันอยู่ตรง
ช่วงเวลานี้แหละถ่ายรูป
ทะเล
ฮะ
สวย
ฟ้ามันอยู่ที่ทะเล
เดี๋ยวฟ้าจะมืดแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ฟ้ามันอยู่ที่ทะเล
อืมตอบเด็ก
เออ
ใช่
น้อยเนาะ
ใช่ไหมฟ้ามาจอดที่ทะเล
เอาละค่ะ
ใช่ มันมาจอดที่ทะเล
ใช่ ฟ้าไม่จอดที่ทะเลเลยแม่ซื้อแม่นจังเลย
อืมนั้นเหรอ
ไม่เอานะ
แค่นั้นเหรอ
เอาจ้ะ
ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
ไปตาน้ำเหรอ
ใช่เนาะ
อ่ะ
อืม
ไปตาน้ำเหรอ
ใช่ครับ
ก็ฟ้ามันลงแค่ตรงนี้ตรงทะเลฟ้ามันลงแค่ตรง
ฮะ
ฟ้ามันมาอยู่ที่ทะเล
ทะเล
อืม ใช่
ยายบอก ฟ้ามันมาจอดที่ทะเล
ฟ้ามันลงอะเหรอ มันก็ลงน้ำอะ
นั่น
ลงน้ำเลยใช่
ใช่ครับมันลงในน้ำเลย
ฟ้านี่แหละลงน้ำเลย
เขาเนี่ยโน่เออเรามองไป ไหนประเทศนอกจะอยู่ตรงไหน
มันมองไม่เห็นหรอกยาย มันไกลเกิน
อยู่อย่าง
มันไกล มันไกลมองไม่เห็นประเทศนอก
มันไกลมันก็เลยเห็นว่ามันอยู่ด้วยกัน
หมึกดำ
เหรอ
ค่ะ
มันก็ตรงไปได้เรื่อยๆ ไปถึงประเทศนอกนู่นยายแต่เรามองไม่เห็นหรอก
อืม
ฟ้ามันไม่อยู่ที่ทะเลหรอก มันก็อยู่ข้างบนฟ้าแหละ แต่ว่าพอมันอยู่ไกลสุดลูกหูลูกตา
อืม
มันก็เลยดูเหมือนใกล้ๆกัน
พี่เขาเก็บเต็นท์แล้วเนี่ยบรรยากาศทะเลแล้ว
อืม
เพราะว่าแดดหมดแล้ว
อันนี้เขามันร่มแล้วมันทะเล
แกะให้แม่ก่อน แม่จ๋า
จ๋า
แม่มากินอาหารทะเลนะจ๊ะ
จ้า
ลูกกับหลานพามานะ อืม ชีวิตนี้อะ
จ้า
แม่หาความสุขนะจ๊ะ
จ้า
แม่จะมีความสุขถ้าแม่อยู่กับที่ที่มันถูกที่ควรนะแม่นะ
อยู่กับคนที่รักเราใช่ไหม
ใช่จ้ะ คนที่จะพาแม่กิน พาเที่ยว มีความสุข แต่เวลาเขาทำงาน ก็คือเวลาทำงานนะแม่นะ
จ้า จ้าเข้าใจ
เนี่ยเขาสละเวลา เพราะว่า มาหายาย หมายความว่าสละเวลาอันมีค่า เพื่อจะมา มาหาคนที่มีค่า
จ้า
ใช่แล้ว ลางานมาด้วยจริงๆแล้ว
ใช่
จริงเนาะ
ตั้งถ่ายให้แม่หน่อย
ยายก็
แม่จะป้อนยาย
ขอบคุณหลานๆและลูกด้วยนะคะ
อืมดูแม่
หนูก็ขอบคุณยายที่มาหาหนูนะ
เออตามองเห็นเราเนาะ
แม่จ๋า
เราไปพรนะลูก
หนูอยากป้อนกุ้งตัวนี้ให้แม่กินอะ
มองเห็นไหม
เออนั่นแหละ
แม่
เดี๋ยวพี่แก้ผมให้
ไม่ให้พี่ปอสักอย่าง
เออ
กลับด้านไหมแม่
ให้พี่ปอแก้ให้ ปอแก้ผมให้น้อง
อันนี้แม่ แม่จิ้มนะ
เมื่อสมัยเรียนให้พี่ปอตัดไม่เคยไปร้านนั่นเลย
นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ
ใช่เขาเป็นคนตัดให้
จริงเหรอ
อืมเพื่อนก็เลยล้อว่าหมวกกันน็อกก็ไม่ให้
หนูแช่ไว้อย่างนี้นะแม่นะ
จ้า
อ๋อที่มาคือแบบนี้นี่เอง
ร้องไห้
โอเค เห็นหรือเปล่าไม่รู้
เธอก็เคยโดนเขาตัดผมให้นี่
ใช่ผมทรงกระเทยก็เรียก
ได้ยินเสียงหนูด้วยมั้ง
อือฮึ ได้ยินหมดแล้วลูก
อ๋อเหรอ
แต่อันนี้อร่อยดีหนูชอบนะ
เนาะ
อืม
โอเค แม่ลืม
เป็นครั้งแรกที่กิน
แม่ชิมหรือยัง
เห็นนิ้วแทนด้วย
อ๋อเหรอ
แม่ชิมมาหรือยัง
แม่ กินแล้วจ้ะ แม่อยากกินส้มตำ
ให้แล้วหนูตัก
นี่ไงส้มตำ
ลอยไปเลย
พี่ปอตักข้าวผัดให้หน่อยได้ไหมอันนี้น้ำจิ้มพี่ใช่ปะอ๋อพี่ไม่กินซีฟู้ดใช่ไหม
อุ๊ย ทำไมพวกเธอไม่กินมะเขือเทศ
พอแล้วพี่ปอขอบคุณค่ะ
ครับ
กินได้ไม่กินเลย
เขือเทศ อ่า มันมีค่า
นี่ลงลง
เธอต้องกินผักกันนะจ๊ะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
มาจากลูก
โอ้โหกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาแฟนบอก
เออ
นี่เรามากินไก่มา
แม่นะ
อ่ะ
กินกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่
จริงเหรอ?
ไม่ใช่หนูพูดเล่นอ๋ออันนั้นตะกร้าใส่เปลือกกุ้งปะนะ
ไม่ใช่ละ
ใช่ใช่
เออ
นั่นแหละค่ะ
ลูกใช่
แล้วเราใส่เปลือกกุ้งใช่ไหม?
ใช่แล้วครับผม
ใช่
ใช่ อันนี้เขาใส่เปลือกกุ้งอันนี้ยายทับเอาไว้
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะนั่น
เดี๋ยวมันปิว
เออกว่ามันปลิว
มันแค่แค่มันไม่แค่แบบบางข้อ
อ่า
ไหนหมึกดำเหรอ
ทุกคน
เผ็ดจังเลย
มันมีร้านที่แบบดำมากเลย แล้วแต่สูตรใช่ไหม
ใหญ่มาก
ทำให้ไหมเอาแบบดำมาก
เอาพวก
สวัสดีค่ะ พี่จ๋าช่วยอุดหนุนปูทองม้วนหน่อยได้ไหมจ๊ะหนูหาค่านมให้ลูกค่ะ
ซื้อเยอะแล้วอะ
อะ
อร่อยนะคะ
ซื้อเยอะแล้วยัง
ช่วยต้องห่อหนึ่งลูก
ดูก่อนได้นะจ๊ะพี่
ช่วยห่อหนึ่ง
ซื้อเยอะแล้วยัง
ใช่แม่ซื้อทุกวัน
ถุงเท่าไรคะ?
ชุดละหนึ่งร้อยจ้ะพี่สาว
รางวัลครับคุณแม่ครับ
มีแบงค์พันนะคะ
รับไปแล้วเมื่อกี้
มีแบงค์พันอะ
เขามาขายก่อน เอาหน่อยลอตเตอรี่อะ
ได้แล้วพี่เมื่อกี้
จ้า
ได้แล้ว
เพิ่งเอาไปค่ะ
ได้รางวัลที่เท่าไหร่เนาะคุณแม่
มีแบงค์พัน
อืม
รางวัลเท่าไหร่หนูเมื่อกี้อะฮะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วที่เท่าไหร่
ที่ 1 ค่ะ
ขอบคุณ
รางวัลที่ 1 ค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ซื้อไป 3 ใบแล้วจ้ะ
จ้า ไม่เป็นไร ให้แม่เหมา ให้แม่เหมากินอ่ะ
ลองนับดูก่อนนะ
พี่ปอนับก่อน ปอนับก่อน น้องเขานับดูก่อน
อ้าว
ขอบคุณนะคะพี่ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นนะคะ
เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
อุ้ยอ่า
ก็ไม่บอก นี่ก็ชอบกินแต่แกะเองไม่เป็น
ไหนอ๋อ
ไม่เอาตัวนั้นเขาอยากได้ตัวนี้
วัว
เอาตัวลึก
อ้วนแล้วเปิด
ติดฟันเหรอแม่?
ตอนฟันมาประมาณเอง
ลองดูก่อน
ตอนฟันกิน
เนื้อมัน
ถ้ามันกินได้นะ นี่
คือมันแก่ยากมันก็เลยไม่
ทางอีก
กินได้
ชอบกิน
อ่า
แยกแยก
คุณปอกินกล้าม คุณต้นกินเนื้อ
ไม่เอา ต้น
ฮะ
เขากินเหมือนกันน่ะลูก
อย่าทำอย่างนี้กับฉันเลย
ก็กล้ามมันกินได้
เออ
เฮ้ยแกะไม่เป็นอ่ะ
ใช่
เนื้อ เนื้อมันอยู่ในนั้น
อืม
เนื้อมันอยู่ข้างในอะลูก
อ่าคุณปอกินกล้าม คุณต้นกินกุ้ง
เฮ้ย
เออ ใช่ เพราะคุณกุ้งเป็นคนขับรถพามา
อ่า
เพราะคุณกุ้งเป็นคนขับรถ
อ๋อคุณ
ไม่ใช่คุณต้นนะคุณ
พูดกับตอนพูดใหม่
คุณ
กุ้งนะ
ว่าใหม่
กุ้งไม่ใคร
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่
คุณกุ้งนี่ใครอะ?
คนกุ้งเป็นคนต้น
อ๋อ
มาจะใส่ไอ้นี่แล้ว
Thank you จ้า
อา จ้ะ
จุ้งจุ้งจุ้ง
ต้นกินเหนือ
อ๋อ อันนี้ของหนูเนาะหนูนึกว่าของแม่ไม่ใช่
อืม แม่อยาก
อ้าวบรรยากาศทะเลแล้วยายโส
อื ม
สนุกยัง
เริ่มทำ
นี่จ้ะพี่
เนาะขายนะว่า บรรยากาศดีชิบหายเลย
เออบรรยากาศดีชิบหายเลย
อะไรนะแม่ ไม่ อย่าพูดคำว่า "ฉิบหาย"
เขาเขาพูดอย่างนั้นเขาพูด
บรรยากาศดีมาก
อย่าไปพูดตามเขา บรรยากาศดีจังเลย
เขาพูดอยู่บ้านนะนะเขาพูดเล่นกัน
ไม่ยายเป็นวัยรุ่นนะใช้ภาษาวัย
อย่าพูด
อ่ายายเป็นวัยรุ่น
รุ่น
เป็นว่ามวนแห้ง
เชื่อไหม หนูไม่ให้พูด ลูก ๆ พูดคำนี้เลยอะ ก็มันฉิบหายไง ให้พูดแต่สิ่งดี
ใช่ใช่ใช่
ๆ
อ่ะเอาเด้อ
ผัวเคยพูดก็ยังไม่ให้พูดเลย
โอ้ยสนุกมากจังเลยนะเคยเห็นเราก็เลยเห็นสุดยอด
ค่ะ
อันนี้เราก็เรียกฟื้นฟูทำอะไรก็ฟูมันน้ำนะนะเรามาเห็นฟู
อือ ๆๆ ๆ อือ ๆ
สิ่งดีๆก็จะฟื้นฟูมาเหมือนน้ำ
อืม ถูกต้อง
เงินทองกับแก้วมันจะไหลมาเหมือนน้ำนะพัดมาฟูโอ้ยได้รางวัลที่หนึ่งสาธุอยากได้ ไม่เคยเคยได้แล้วของสมบัติ
อร่อยมากทุกคน มากินอาหารริมทะเลบรรยากาศดีที่สุดในโลก
อะอย่าให้เรามาตักกินพร้อมกัน
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินมาอะไรก่อน
นี่ ทุกคนอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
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 หนึ่งสองอย่าเพิ่งนับก่อนหนึ่งสอง
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
สาม
อยู่ริมทะเล
เฮ้ยน่ากลัว
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กินแล้วทาย
อันนี้เขาเรียกหมึกเผาเหรอคะ
อันนี้เราจะกินต่อจ้า
หมึก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะแฟน
แกงอะไรกันจ๊ะ
แก๊งอะไรจ๊ะ
แก๊งหนูน้อยหมวกน่ารักค่ะ
อี
แต่ละคนไม่หนูทั้งไม่หนูแล้วนะคะแต่ละคน
แม่สาวสาวแกสาวสาวอายุเจ็ดสิบกว่าปีค่ะ
ไม่หนู อันนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุเจ็ดสิบกว่าค่ะ
เหรอ คนนี้ล่ะจ๊ะ
สามสิบสองค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะครับ
สิบสามขวบครับผม
ว้ายน่ากลัว
ว้า
คนนี้หลอกค่ะ
น่ารักจังเลย
หลอกลวงยายบอก
หลอกลวงจริงนะ ถือกุ้งสิคะ ถือกุ้งคนละตัวได้ไหมคะ
อืม
เออถือถือตุ้งคนละตัวคนละตัวเลย
อ๋อ
นี่จะ capture capture
อุ้ยมันหนีบมือแล้วเนี่ย
อ้าว นี่ไง นี่ไง เป็นไงกินกุ้ง
งำอร่อยมาก
นี่
เลยลูก
มีความสุขใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้มาจับกับลูกกับหลาน
อืม วันนี้ก็ไม่สบายแต่พามา เจ้าบ่าวเจ้าสาวสดๆร้อน
โอ้หายแล้วค่ะหายแล้วครับ
ไม่สบายพา
ๆหายแล้วจ้ะ
พาโรคมาแพร่เชื้อ
หลานเคย
แต่แม่หายแล้วนะ
เอาฟัง
ฮะ
หลานเคยหายแล้ว มันเป็นอะไรแล้วขับรถได้มาทะเลแล้วก็
อืม
โยนทิ้งน้ำทะเลเลยนะคะ
เออโยนทิ้งน้ำทะเลตอนนี้ทะเลก็มืดแล้วนะคะทุกคน
ที่เขียวๆคือเขาตกหมึกใช่ไหม
นี่ก็ทะเลคลื่นทะเลนะครับ
ตอนแรก ไฟนอกก่อน
โอเค อันนู้นเขาจับหมึกใช่ไหมนู่น อืม
ก็จะได้
ตรงนั้นคือตรงที่จับหมึก จับหมึก
รถเข็นอยู่ในห้องผลอะไรผลอะไรอ่ะ